ที่ 1 ค่ะ ข้อมือ 3 บาทนะคะ ลายประคำสองกษัตริย์ค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 14 ถึง 14.5 เซนติเมตรค่ะ แบบที่ 2 ค่ะสร้อยข้อมือน้ำหนัก 3 บาท ต่อมาค่ะแบบที่ 3 ค่ะ เป็นเลสปั๊มนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นลายมังกรค่ะ ต่อมาแบบที่ 4 นะคะสำหรับเส้นนี้จะเป็นงานที่เป็น 3 เส้นซ้อนกันค่ะ เป็นลูกประคำนะคะ ซึ่งเส้นกลางเนี่ยก็จะเป็นลายประคำเม็ดใหญ่กว่า 2 เส้นด้านข้างนะคะ แล้วก็พ่นทรายมาด้วยมีห้อยตุ้งติ้งหัวใจด้วยค่ะสร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 5 ค่ะ เป็นงานลงยาค่ะ ตัวสายนะคะ เป็นลาย 6 เสาค่ะ แบบที่ 6 ค่ะ งานลงยาอีก 1 เส้นค่ะ แบบที่ 7 ค่ะ ตัวสายค่ะ เป็นลาย 8 เสากลมนะคะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งถุงทอง กิมตุ้งค่ะ ลายถัดมานะคะ ลายที่ 8 ค่ะ เป็นลายที่ชื่อว่าลายรวงข้าว แล้วก็จะมีห้อยตุ้งติ้งด้วยนะคะ เป็นลายกิมตุ้งและถุงทองค่ะ ลายที่ 9 ค่ะ เป็นลายแพรเบนนะคะ หัวเสือนะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะมี 2 แบบค่ะ ดวงตาเป็นแบบงานลงยาสีแดงนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือไม่ลงยาค่ะสำหรับคนที่ชอบงานที่เรียบๆนะคะ แบบที่ 10 ค่ะสำหรับแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าลายบิดซ้อน 2 ชั้นค่ะ งานเก๋มากนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งลายนี้นะคะ เวลาสวมใส่จะให้อารมณ์เหมือนเราใส่กำไลเลยนะคะ ยังคงอยู่กับสร้อยข้อมือ 3 บาทนะคะ ในแบบที่ 11 นี้ก็จะเป็นงานลงยาสีน้ำเงินสลับขาวค่ะ แบบที่ 13 นะคะสำหรับลายนี้นะคะ ตัวสายเป็นลายงานเลสนะคะ แล้วก็มีเพิ่มความเก๋ไก๋ด้วยลายตุ้งติ้งนะคะ นิดนึง สายเลสตัดลายได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตุ้งติ้งก็จะมีดีเทลนะคะ ตัดลายสวยงามแบบที่ 14 ค่ะกำไล 3 บาทนะคะ จะเป็นงานกึ่งกำไลค่ะ ตัวสายจะเป็นการตัดลายสลับเงานะคะ มีห้อยตุ้งติ้งมาด้วย แบบที่ 16 ค่ะสำหรับลายนี้นะคะ จะเป็นลายหนามทุเรียนค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นแต่งด้วยลายโอ่งนะคะ แล้วก็ลายหัวใจมีการทับลายบนตัวเนื้องานนิดนึงนะคะ สวยมากสร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 17 ค่ะ ซึ่งลายนี้นะคะเราจะเรียกว่าลายบิดนูนนะคะสร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 18 ค่ะสร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 19 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งลายที่นานๆจะเข้ามาทีนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นลวดลายหนึ่งที่ค่อนข้างตัน ลักษณะงานนะคะจะเป็นการถักประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามมาก เก๋ไก๋แล้วก็แปลกตาไม่ซ้ำแบบใครค่ะสร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 20 ค่ะ ลาย 8 เสากลมห้อยตุ้งติ้งถุงทองฉลุลายค่ะแบบที่ 21 นะคะ ซ้ายเป็นลายหนามทุเรียนค่ะ แต่งตรงกลางด้วยลายโอ่งแล้วก็บอลฉลุค่ะ แบบที่ 22 ค่ะสำหรับลายนี้นะคะลายรวงข้าวค่ะมีตุ้งติ้งเป็นถุงทองนะคะฝังพลอยแล้วก็งานทับลายนะคะละเอียดสวยงามสุดๆเลยค่ะ ต่อมาแบบที่ 23 นะคะสำหรับข้อมือ 3 บาทเมื่อสักครู่เราได้ชมลาย8เสานะคะที่เป็นแบบสายล้วนๆแล้วก็ห้อยตุ้งติ้งตรงปลายเส้นนะคะแต่สำหรับชิ้นนี้จะเป็นห้อยตรงกลางค่ะ เป็นห้อยด้วยหัวใจแล้วก็ลายดาวนะคะลวดลายสวยมากนี่ชมกันชัดๆเลยนะคะ สร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 24 นะคะสำหรับลายนี้นะคะเราเรียกว่าบิดอิตาลีค่ะเป็นลายที่ตันมากๆนะคะเงาด้วยนะคะ แบบที่ 25 นะคะเป็นลายแพรเบนซ์ค่ะในส่วนของตรงกลางนะคะสำหรับคนที่ชอบงานแฟชั่นนิดนึงค่ะก็จะเป็นงานหัวใจนะคะแล้วก็ฝังพลอยสวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวสายก็จะเป็นลายเบนซ์ทนๆนะคะตันๆแบบนี้สร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 26 นะคะเพิ่มความอลังการด้วยสายลายเบนซ์นะคะทั้งหมด 3 สายนะคะเป็นลายแพรเบนซ์3สายนะคะตรงกลางก็จะเป็นงานตุ้งติ้งนะคะนี่สวยมากนะคะดูความฉลุลายนะคะฉลุลายไทยสวยๆแบบนี้เลยค่ะสายก็งดงามมากๆนะคะสำหรับตัวสายสร้อย นี่นะคะไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงเลยจ้า สร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 27 นะคะลวดลายนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าลายเบนซ์ค่ะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสวยสมคำล่ำลือจริงๆนะคะสำหรับเส้นนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 15-16 ค่ะ สร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 28 ค่ะเลสแบนทับลายนะคะดูความทับลายนะคะมีการตัดลายเงาในตัวด้วยนะคะสวยมากๆเลยใส่ออกมาก็จะดูเท่ดูดีนะคะมีทั้งไซส์คุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงด้วยค่ะเลสสำหรับคุณผู้ชายแบบที่ 29 นี้นะคะสายก็จะเป็นงานลายทับลายลายประมาณนี้เลยนะคะสวยไหมคะแล้วก็ตรงกลางนะคะก็จะเป็นงานเลสมังกร นะคะเราซูมให้ผู้ชมได้ชมลายกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะงานสวยแล้วก็ละเอียดมากๆนะคะ มาถึงแบบที่ 30 กันแล้วนะคะลายสวยๆผ่านมาแล้วหลายลวดลายนะคะลายนี้ก็จะเรียกว่าลายหนามทุเรียนค่ะ ลักษณะการคล้องลายนะคะก็จะใช้ห่วงทรงไข่นะคะประมาณนี้แล้วก็คล้องต่อกันบริเวณตรงกลางค่ะมีลาย ดาวแล้วก็จี้หัวใจนะคะคล้องไว้สวยงามอีกหนึ่งลวดลายค่ะเวลาสวมใส่นะคะภาพที่ได้ออกมาก็จะดูดีนะคะแล้วก็ นี่ค่ะใส่แล้วก็จะค่อนข้างดูใหญ่เล็กน้อยนะคะสมฐานะเนาะ แบบที่31ค่ะเป็นงานแนวสุโขทัยเลยนะคะตัวสายค่ะเป็นงานถักสานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะให้ชมด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะบริเวณหัวขั้วค่ะมีการลงยานะคะ2สีบริเวณตรงกลางค่ะเป็นลงยาทรงหัวใจนะคะสวยงามมากๆสุดๆไปเลยค่ะ แบบที่32ค่ะลายพิกุลนะคะ สายลายดอกพิกุลกลมนะคะลักษณะการต่อลายจะเป็นออกมาสายเนี่ยจะเป็นทรงกลมเลยนะคะบริเวณตรงกลางนะคะใครเบื่อห้อยจี้หัวใจดาวนะคะเปลี่ยนมาเล่นเป็นกุญแจและแม่กุญแจเพิ่มความ ทันสมัยมากขึ้นนะคะ มุมมองในการสวมใส่ค่ะเส้นนี้นะคะเวลาเราใส่ออกมาแล้วจะดูไม่โปร่งจนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะแล้วก็มีความน่ารักจากตุ้งติ้งด้วยค่ะแบบที่33ค่ะ สายสร้อยค่ะเป็นลาย8เสาขนแมวนะคะลักษณะการ ทำลวดลายบนเส้นค่ะให้ท่านผู้ชมได้ชมใกล้ๆนะคะเป็นเส้นๆๆนะคะแล้วก็มีการตัดเงาในตัวมาพร้อมกับตุ้งติ้งนะคะลายถุงทอง แบบที่34นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะจะเป็นงานกึ่งกำไลค่ะมีข้อหลอดด้านข้างนะคะแล้วก็สามารถขยับ ยืดหยุ่นได้สูงเลยนะคะสำหรับลวดลายนี้แล้วก็เวลาเราสวมใส่นะคะหัวใจจะค่อนข้างเต็มหน้าข้อมือนะคะค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยค่ะแล้วก็รองฐานหัวใจด้วยลายเบนซ์นะคะสายก็จะเป็นงานตัดเงาคมๆหวานๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สร้อยข้อมือ3บาทแบบที่35ค่ะ สายสร้อยค่ะเป็นลาย8เสานะคะบริเวณตรงกลางแต่งด้วยลายดอกพิกุลขั้นโอ่งค่ะ มีห้อยตุ้งติ้งหัวใจด้วยนะคะแบบที่36ค่ะ ลายมีนานะคะสำหรับตัวนี้เขาไล่ไซส์ด้านหน้าใหญ่แล้วก็ไล่ slope ลงไปเป็นรุ่นเล็กลงนะคะ แอบซูมลวดลายให้ท่านผู้ชมชมกันนิดนึงนะคะลักษณะข้อต่อแต่ละข้อค่ะ แบบที่37ค่ะบิดซ้อน2ชั้นตัดลายขนแมวนะคะ สวยมากนะคะงานละเอียดยิบเลยค่ะสร้อยข้อมือ3บาทแบบที่38ค่ะ ลายผ่าหวายนะคะตัดขอบเงาเงาสวยๆเลยค่ะ ลายที่39นะคะเป็นงานสุโขทัยค่ะ ตัวสายสร้อยนะคะเป็นลายมัดซีนะคะเป็นงานถักสุโขทัยแบบถี่ๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็บริเวณตรงกลางนะคะแต่งด้วยลายดอกพิกุล สวยงามมากๆเลยค่ะต้องบอกเลยนะคะอย่าพลาดเลยสำหรับลายสวยๆแบบนี้แบบที่40ค่ะประคำตัดลายนะคะดิสโก้เงาวับเลยค่ะแบบที่41ค่ะเป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะเลเซอร์พ่นลายลงไปบน โซ่ด้วยนะคะ ลายที่ 42 ค่ะ น้ำหนัก 3 บาทนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ ตัวสายเลสนะคะ จะเป็นงานเงาไม่พ่นทรายค่ะ บริเวณตรงกลางก็จะปั๊มลายมังกรนะคะ อีกหนึ่งลวดลายสวยมากๆ เลสสำหรับคุณผู้ชายแบบที่ 43 น้ำหนัก 3 บาทค่ะ ลักษณะนะคะ ลวดลายจะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ข้อต่อสวยงามนะคะ สามารถขยับได้เกือบทุกข้อเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นนะคะ เวลาสวมใส่ก็จะไม่เสียง่าย แบบที่ 44 ค่ะ จะเป็นเลสนะคะ สายจะเป็นลักษณะลายสายแบบ แท็กนะคะ แล้วก็บริเวณตรงกลางเป็นเลสมังกรค่ะ นี่เลยค่ะ สามารถขยับได้ทุกข้อนะคะสำหรับตัวเลส แบบที่ 45 นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 18 เซนติเมตรค่ะ บริเวณตรงกลางเป็นลายหัวใจนะคะ ตัดลายจิกเพชรเงาๆค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นลายสายซีตรองนะคะ จะจำเป็นเส้นคู่นะคะ ใส่สวยงามมาก แล้วก็เวลาสวมใส่เนี่ยจะดูเต็มหน้าข้อมือเลยค่ะ แบบที่ 46 นะคะ เป็นงานเลสเงาค่ะ ซึ่งสายเลสตัวนี้นะคะ ก็จะมีความนูนนะคะ แล้วก็โค้งมนสวยอยู่รูปนะคะ แบบประมาณนี้ ซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความงามของตัวเลสนะคะ จริงๆแล้วเลสเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลวดลายที่สวยแล้วก็มาแรงพอสมควรเลย มาถึงลายที่ 47 และ 48 นะคะ ลักษณะคล้ายๆลายเมื่อสักครู่ค่ะ ลักษณะเลสนะคะ ก็จะตัดลายแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ความยาวของตัวเลสแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ 2 เส้นนี้มีความยาว 18 เท่ากันนะคะ สร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 49 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานลูกบอลนะคะ สลับกับลายดอกพิกุลค่ะ ลองสวมใส่ให้ชมกันสักนิดนึงนะคะ จะได้เห็นว่าเวลาสวมใส่ออกมาแล้วเนี่ยภาพลักษณ์เป็นอย่างไร ลูกบอลนะคะ มีการตัดลายแล้วก็จิกเพชรค่ะ ส่วนลายดอกพิกุลนะคะ คั่นด้วยประมาณ 3 ชั้นนะคะ สวยงามมากๆลายที่ 50 ค่ะ สำหรับลายนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นลายโซ่ฝรั่งโปร่งค่ะ ค่อนข้างดูใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ในแต่ละข้อ นี่ค่ะ แบบที่ 51 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวสายเป็นลาย8เสากลมค่ะ ห้อยตุ้งติ้งหัวใจ 5 ดวงนะคะ แบบที่ 52 แล้วก็ 53 ค่ะ ลายนี้นะคะ ตัวสายเป็นลายมีนาเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็จะเทียบความแตกต่างให้ชมนะคะ ด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวเงา อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ทำเป็นลายขนแมวค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะลายจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บริเวณตรงกลางค่ะ ก็แต่งลวดลายที่แตกต่างกันนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองเส้นนี้นะคะ จะมีความยาวประมาณ 18.5 ถึง 19 เซนติเมตรค่ะ ลายที่ 54 ค่ะ ลายเกล็ดดาว ตัวลายนะคะก็จะเป็นลักษณะลายถักค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณตรงกลางค่ะ เป็นลายพิกุลนะคะ ห้อยหัวใจแล้วก็ดาวค่ะ แบบที่ 55 นะคะ เป็นเลสแบนค่ะ แล้วก็มีการตัดลายแบบเงาๆนะคะ ตัวนี้จะไม่ทำแบบพ่นทรายใดๆเลยนะคะ ความยาวของเส้นนี้อยู่ที่ 19 นะคะ อาจจะเหมาะสำหรับข้อมือคุณผู้ชายมากกว่าค่ะสร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 56 ค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะ ลักษณะก็คือเป็นเลสแบนนะคะ มีสั้นประมาณ 5 ข้อแล้วก็สลับด้วยข้อยาวนะคะ บางคนก็จะเรียกบิดอิตาลีประมาณนี้นะคะ สร้อยข้อมือ 3 บาทแบบที่ 57 ค่ะ สายนะคะเป็นลายข้าวโพดค่ะ ตัวบริเวณตรงข้าวโพดนะคะ จะมีการทับลายแล้วก็ตัดเงาเงาเงาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บริเวณตรงกลางค่ะ เขาจะใช้ลายมีนานะคะ บริเวณที่ นิ้วชี้อยู่นะคะ แล้วก็คั่นด้วยลายโอ่งค่ะ สวยงามสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมลวดลายแบบ ความสวยงามของแต่ละชิ้นนะคะ ตะขอใหญ่มาก แบบที่ 58 ค่ะ ก็จะเป็นลายข้าวโพดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเส้นนี้จะมีความระยิบระยับมากกว่า ลองชมการตัดลายของตัวสร้อยดูนะคะ ก็จะตัดลายแบบเงาๆ วิ้งวิ้งประมาณนี้เลย ตรงกลางก็ยังคงเล่นเป็นลาย ข้าวโพดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไล่ไซส์ลงมาจากลูกบอลนิดนึงค่ะ แบบที่ 59 ค่ะ ลายนี้นะคะ เป็นผ่าหวายหัวใจหลังเต่าค่ะ ลักษณะลวดลายค่ะ ชมกันใกล้ๆก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถ้ามองด้านข้างนะคะ ลายจะมีความโค้งของงานเล็กน้อยค่ะ มุมมองด้านข้างนะคะ แล้วก็เส้นนี้เวลาเราสวมใส่จะเหมือนเราใส่กำไลเลยนะคะ มีการเซตตัวของ ลักษณะลวดลายที่สวยงามมากค่ะ ปิดท้ายลายที่ 60 นะคะ เป็นลายซีตองค่ะ แล้วก็ตรงกลางเป็นประคำมีนานะคะ ความยาว 20 นิ้วค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีลายสวยๆ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ